Sorry ass D J.
สวัสดีครับผม MosDIY ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอวิธีการทำเคาน์เตอร์ครัวภายนอกนะครับ แล้วก็หลังคากันสาดนะครับ โดยวัสดุที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ แล้วก็ปูน แล้วก็ไม้สนนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็มาทำโครงของเคาน์เตอร์ครัวก่อนนะครับ โดยใช้เหล็กนะครับ แล้วก็ตัด สี่สิบห้า องศาเชื่อมเข้ากรอบนะครับ โดยวิธีการตัดเนี่ยผมก็จะเลือกใช้ ลูกหมูนะครับในการตัด สี่สิบห้า องศา เพราะว่ามันจะ เป๊ะกว่าใช้ไฟเบอร์นะครับ เวลาที่เราเชื่อมเนี่ยจะได้แบบเชื่อมง่ายๆนะครับผม ครับ แล้วก็ทำการตัด ทั้ง สี่ชิ้นนะครับ ชิ้นยาว สอง ชิ้น แล้วก็ชิ้นสั้น สอง ชิ้นนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วทำการเจีย ทำความสะอาดรอยตัดแล้วนะครับ เราก็นำมาประกอบนะครับด้วย วิธีการเชื่อมแต้มก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเชื่อมปิดสนิททั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราจะวัดมุม ให้ได้ฉากนะครับ ให้ทำการเชื่อมแต้มทั้งสี่มุมนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมแต้มเสร็จแล้วทั้งสี่มุมนะครับ เราก็จะใช้ตลับเมตรนะครับนำมาวัดนะครับ วัดดูขนาดของมุมไปหาอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่าครับ วิธีทำก็ตามภาพเลยครับ ถ้ามันไม่เท่ากันนะ ให้เรา บิดหรือว่าดึงให้มัน ขนาดให้มันเท่ากันนะครับ เวลาเราวัดอีกรอบนะครับ ถ้าสมมุติว่าด้านหนึ่งได้ เมตรสี่สิบ อีกด้านหนึ่งได้เมตรสี่สิบห้า เราก็ดึงให้ได้ หาค่าเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันเท่ากันปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ที่ได้ฉากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ เชื่อมเก็บ ทุกมุมเลยครับ พอเชื่อมเก็บเสร็จแล้ว แล้วก็เคาะสแลกออกเจีย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ พ่นสีกันสนิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โดยปกติแล้วเหล็กกาวาไนท์เนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะครับ แต่ว่า รอยที่เราเจียเนี่ยมันก็อาจจะโดนความชื้นแล้วก็สนิมก็จะมาเกาะได้ครับผม หลังจากที่เราได้ กรอบแผ่นท็อปด้านบนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัด เหล็ก ซึ่งเหล็กอันเนี้ยเราก็จะเอาไปทำเป็นขาโต๊ะนะครับ พอเราเชื่อมขาโต๊ะเสร็จเราก็จะทำตัวยึดด้านล่างนะครับ ให้ โครง counter ของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะครับผม สำหรับขาโต๊ะที่ผมใช้เนี่ยจะใช้อยู่ หก ขานะครับ แต่ละขาก็จะมีขนาดความยาวเท่าๆกันนะครับผม เหล็กที่ผมใช้ทำโครงเนี่ยก็จะเป็นเหล็ก กล่องกาวาไนท์นะครับ สองคูณสองนิ้วครับ หลังจากที่เราตัดขาแล้วก็นำมาเชื่อมทำเป็นโครงเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นตามภาพนี้เลยนะฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ มาเก็บรอยต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ช่วงด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานนะครับ ก่อนที่เราจะตีแบบเทปูนนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตีแบบเพื่อที่จะเทปูนบริเวณท็อปด้านบนนะครับผม เราก็จะใช้เป็น ปูนนะครับผสมสีฝุ่นสีดำ แล้วก็ทำการขัดมันนะครับในจุดนี้นะครับ ซึ่งบริเวณขอบด้านข้างของโครงเนี่ยผมก็จะใช้สติกเกอร์ปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกัน การ เลอะเทอะของปูนนะครับครับ ซึ่งมันก็จะป้องกันไม้ด้วย เพราะว่าไม้เนี่ยเราก็จะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ได้อีกนะครับผม สำหรับการยึดแบบด้านล่างนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสกรูเจาะเหล็กนะครับ เจาะเข้าไปในเนื้อไม้แล้วก็ยึดกับตัวโครงเลยนะครับผม แล้วก็ด้านบนเนี่ย เราก็จะเก็บรอยต่อระหว่างไม้นะครับ ด้วยถุงพลาสติกนะครับ ปูก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการสานเหล็กครับ ผมก็จะใช้น็อตยิงหลังคานะครับ ตัวยาวหน่อยนะครับ ยึดยึด ยึดตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะใช้เหล็กเส้นกี่เส้นนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ สกรูตัวเนี้ยยึดกับโครง แล้วก็ให้สกรูตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ยึดกับเหล็กเส้นนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำครับผม ซึ่งปกติแล้วช่างเขาก็จะทำการเชื่อมนะครับ เหล็กเส้นกับโครง แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเชื่อมเนี่ยมันจะ เสียคุณสมบัติของเหล็กแล้วก็ขึ้นสนิมได้นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นสกรูนะครับ หลังจากนั้นเราก็วางเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้ ลวด ลวดมัดเหล็กนะครับ มัดเอานะครับ นี่ครับ ตามภาพเลยครับ ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อันนี้ผมเป็น วิธี อีกวิธีหนึ่งที่ให้ท่านได้ดูนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะง่ายสำหรับการทำนะครับ พอเทปูนเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในช่วงตอนที่ผมเทเนี่ยมันไม่มีคนถ่ายให้ก็เลย ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ สังเกตได้ว่าปูนจะมีสีดำนะครับ เพราะว่าผม ผสมผงสีเข้าไปในเนื้อปูนด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแกะแบบนะครับ การแกะแบบนี้ง่ายมากเลยฮะ เราก็คลายสกรูเท่านั้นเองนะครับผม พอแกะแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขูดปูนที่มันเลอะเปื้อนออกด้านนอกนะครับ เราก็ทำการขูดเอาเนื้อปูนที่ เราไม่ต้องการนะครับ ที่มันเปื้อนอยู่ด้านนอกเนี่ยเอาออกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าผมใช้เทปกาวที่ดีหน่อยนะครับ มันก็จะดึงออกได้เลยนะครับ แต่ว่าเทปกาวอันนี้ค่อนข้างที่จะบางครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดด้วยผ้า ชุบน้ำนะครับ มาเช็ดเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ สำหรับจุดไหนที่เป็นคราบปูนนะครับ ผมก็จะเลือกใช้ น้ำยานี้นะครับ น้ำยา ทำความสะอาด ผิว ของงานนะครับ คือมันจะขจัดคราบปูนออกได้ทั้งหมดเลยครับ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ ผมก็เลือกใช้น้ำยานี้ ทำความสะอาดพวกบ่อปลาอ่างน้ำบ่อปูน หรือว่าเอาไว้ใช้เก็บงานตอนที่เทปูนขัดมันอะไรเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าไงก็ลอง ไป เอามาใช้ดูได้นะครับ แกลลอนหนึ่งก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนี่เองครับผม หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ ผมก็จะเคลือบผิวของ เนื้อปูนนะครับ ด้วย ที โอ เอ ที ร้อย นะครับผม ครับ ก็ราดเลยครับ ราดแล้วก็ ปาดปาดให้ เนื้อของฟิล์มเนี่ย ไปให้ทั่วนะครับ ของผิวปูนสังเกตได้ว่ามันจะเงาขึ้นเลยเห็นไหมฮะ ครับ พอเวลาแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะกันความชื้นกันเชื้อราอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นวิธี ขั้นตอนการ กุผนังด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ โดยที่ผมใช้ เหล็กฉากนะครับ นิ้วคูณนิ้วครับ ก็เจาะยึด ด้านล่างและด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัว ไว้ยึดไม้นะครับ ก็ทำการยึดด้วยสกรูเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราใช้โครงเป็นเหล็กเนี่ย งานที่เราทำเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ประหยัดขั้นตอนประหยัดเวลาขึ้นมาได้เยอะเลยครับผม พอติดตั้งเหล็กฉากเสร็จก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตว่ามันก็จะเป็นบ่าไว้รองรับแผ่นไม้ที่เราจะเอามากุนะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำ แผ่นไม้สนนะครับ ที่เป็นแผ่นไม้สนที่เขาขัดมาเรียบร้อยนะครับ มันก็เรียบในระดับหนึ่งนะครับ ที่เราเอาไว้ใช้ทำ outdoor นะครับ นี่ครับ พอตัดได้ขนาดเรียบร้อยแล้วก็นำมาเจาะยึดครับผม ด้านบนและด้านล่างครับ เราก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ กับช่องเมื่อกี้นะครับ ทำทุกช่องเลยครับ เพื่อที่จะเอาไม้สนของเราเนี่ยมากุให้มันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำประตูหน้า counter นะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องไว้สำหรับเก็บ เตาเตาแก๊สหรือถังแก๊สเนี่ยครับ แล้วก็เก็บของข้างในได้นะครับผมครับ ก็ทำวิธีเดียวกันกับโครง top ด้านบนนะครับ ก็คือ ตัด สี่สิบห้า องศาเข้ากรอบเป็นประตูนะครับ ก็มีเหล็กสี่ชิ้นครับ เหล็กยาวและเหล็กสั้นนะครับ ก็ทำการเชื่อมแต้มก่อนนะครับ ทุกมุมนะครับ เพื่อที่จะวัดมุมต่อมุมนะครับ ให้มีความยาวเท่าๆกันนะครับ ก็วิธีเดียวกันเลยครับกับที่ทำโครงเหล็ก ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาติดบานพับนะครับ ก็ได้เจ้าของบ้านมาช่วยด้วยนะครับ ช่วยจับ เพราะว่าทำคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนะครับในการใส่บานพับนะครับผม ด้านข้างเราก็ใช้วิธีการเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะครับ ใช้เหล็กฉาก เพื่อที่จะยึดสกรูเป็นบ่ารับไม้สนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโครงประตู counter เรียบร้อยนะครับ เราก็กุด้วยไม้สนเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะให้เป็น counter ในรูปแบบเดียวกันนะครับผม ครับ ซึ่ง counter เนี่ยหลายท่านก็คงจะมองว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าผมตาม ผมทำตามขนาดของเจ้าของบ้านนะครับ ที่เขาได้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เจ้าของบ้าน ค่อนข้างเป็นคนที่สูงมากเลยครับ ร้อย ร้อยเก้าสิบ กว่าๆได้ครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องทำ counter เนี่ยไว้สำหรับเขาเลยนะครับผม ก็สำหรับเคาน์เตอร์ outdoor ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับก็จะมีประตูเปิดปิดเพื่อที่จะเอาถังแก๊สเข้าไปวางด้านในได้นะครับ ส่วนสายแก๊สเนี่ยคือเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการที่จะ ให้สายมันออกด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะยกมาไว้เคาน์เตอร์ด้านข้างๆได้นะครับ เพื่อที่จะทำครัวได้ทั้งสองด้านนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นปูนขัดมันนะครับ เคลือบด้วย เอ ร้อย นะครับ ส่วนไม้สนเนี่ยผมก็ใช้เป็น ยูริเทนเคลือบนะครับ เคลือบรอบเดียวนะครับ ไม่ได้ขัดนะครับ เพราะว่าต้องการความดิบของไม้สนนะครับ ถ้าเราขัดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความเงาเกินไปนะครับ ครับ นี่ก็เคาน์เตอร์ครัว หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำ ส่วนที่กันฝนกันแดดให้กับเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือกันสาดเป็นหลังคา ก็คอนเซปต์เราก็เหมือนเดิมครับ คือไม้สนครับผม ทำเป็นหลังคาไม้สนครับ เราก็ขึ้นโครงครับ ขึ้นโครงแล้วก็อาศัยต้นไม้เนี่ยครับเป็นเสาให้ หลังจากนั้นก็ใช้ปืนลมครับ ยิงยิงยิงพวกโครงเนี่ยจะใช้เป็นสกรูนะครับ ในการยึดเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงไม้ให้มันอยู่กับเราได้นานๆนะครับผม สำหรับคอนเซปต์นี้เนี่ยก็จะพยายามทำอะไรที่ให้มันเข้ากับต้นไม้เข้ากับธรรมชาติในสวนนะครับ เพื่อที่จะ สร้างบรรยากาศในการทำอาหารแล้วก็นั่งทานข้าวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการตัดไม้เพื่อที่จะเข้ามุม คือแผ่นสุดท้ายเนี่ยหลังคาแผ่นสุดท้ายเนี่ยมันติด ไม้โครงนะครับผมเลยจำเป็นที่ต้องจะต้องตัดไม้เพื่อที่จะเข้ามุม ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับผม เพื่อความเรียบร้อยนั่นเองครับ สำหรับเครื่องมือที่ผมไว้ใช้ตัดไม้ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนของ Magtech นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังกับมันมากๆหน่อยนะครับ คนที่ใช้ต้องข้อแข็งนะครับ ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันอาจจะดีดกลับคืนมาหาตัวเราได้นะครับผมต้องระมัดระวังให้มากๆเลยครับสำหรับเลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับ หลังจากตัดเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ พอ ตัดเสร็จแล้วเราก็นำมาติดตั้งครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะเข้าพอดีเป๊ะเลยตามที่เราวัดนะครับผม เช่นเคยครับเราก็ใช้ปืนตะปูนะครับ ขนาด เอฟ สามสิบ นะครับ ยิงยึดให้แน่นนะครับส่วนจุดไหนที่เราคิดว่ามันต้องการความแข็งแรงมากๆเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้เป็นสกรูนะครับในการยึด ถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ย หลายท่านก็อาจจะถามนะครับว่าทำไมไม้โครงมันบางจัง คือ เราใช้ไม้ที่เหลือนะครับที่เหลือจากการ ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วนำมาทำเป็นหลังคานะครับเพราะฉะนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องออกแบบให้เข้ากับวัสดุที่เรามีโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเคาน์เตอร์ outdoor นะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วชอบ อ่าก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ